จากความสำเร็จของการพัฒนาเกมผีร้อยล้านสู่ Grandora social game platform ของ Gamer ทั่วโลก คงต้องยอมรับค่ะว่าสถานการณ์โรคระบาดโควิดในทุกมุมโลกในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานั้น ส่งผลให้ผู้คนในยุคปัจจุบันมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป รวมถึงรูปแบบการดำเนินชีวิตและการทำงาน จากรูปแบบเดิมที่ต้องออกจากบ้านไปทำงาน หรือทำกิจกรรมนอกบ้านเป็นหลัก มาเป็นรูปแบบการใช้เวลาในบ้านมากขึ้น อย่างเช่นการ work from home ในขณะเดียวกัน สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดมากขึ้นด้วยเช่นกัน หลายๆคนนะคะก็เลยหันมาหาทางออกเพื่อที่จะเสพสิ่งบันเทิงภายในบ้านเพื่อคลายเครียดกันนะคะ ช่วงที่ผ่านมาก็เลยทำให้อุตสาหกรรมบันเทิงที่เสิร์ฟตรงถึงบ้านนั้นเติบโตขึ้นมาประกอบกับปัจจัยด้านเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนนั้นมีความสนุกสนานเพลิดเพลินกับสิ่งใหม่ๆ ที่นักคิดนักพัฒนารังสรรค์กันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ทำให้ผู้คนนั้นเริ่มชินกับการมีของเล่นใหม่ๆ แล้วก็เปิดใจลองกับประสบการณ์ใหม่ๆได้ง่ายขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับในอดีต สิ่งเหล่านี้นะคะล้วนเป็นปัจจัยการสนับสนุนสำหรับการเติบโตของอุตสาหกรรมบันเทิงแบบดิจิทัลหลากหลายรูปแบบ ซึ่งก็รวมไปถึงบริษัท อิ๊กดราซิล กรุ๊ป จำกัดมหาชนหรือ YGG ผู้นำในการให้บริการออกแบบจัดทำคอมพิวเตอร์กราฟิกสำหรับโฆษณาภาพยนตร์แอนิเมชันแล้วก็เกมค่ะโดยสิ่งที่ YGG มุ่งเน้นนะคะก็คือการผลิตสื่อด้านความบันเทิงที่ครอบคลุมสื่อต่างๆ ที่ทำให้เกิดความสนุกสนานและเรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มแบบส่วนบุคคล รวมไปถึงความบันเทิงที่เป็นหมู่คณะทั้งในกลุ่มเพื่อนและก็ครอบครัว โดยสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นตัวยืนยันความสำเร็จให้กับธุรกิจของ YGG ก็คือเกม Home Sweet Home ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัท และสามารถสร้างรายได้กว่า 100 ล้านบาท รวมทั้งมีฐาน user กว่า 400,000 คนจาก 141 ประเทศทั่วโลกผู้เล่นหลักๆของเกมนี้ก็จะอยู่ในประเทศไทยประมาณ 40% สหรัฐอเมริกา 17% และจีน 11% ค่ะ
นอกจากนี้ YGG ยังมีแผนที่จะ launch Home Sweet Home ออนไลน์ภายในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2023 เพื่อปลุกความสนุกสนานและความบันเทิงจากตัวละครใหม่ๆ
นอกจากนี้นะคะ YGG ยังได้นำจุดแข็งของบริษัทในการทำภาพเคลื่อนไหวกับฐานประสบการณ์ที่ได้รับจากการทำเกมของตัวเอง นั่นก็คือ Home Sweet Home เนี่ยมาต่อยอด และผนวกกับการคำนึงถึงการปรับตัวด้านเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มาพัฒนาเป็น Grandora ซึ่งถือเป็นโซเชียลเกมแพลตฟอร์มให้บรรดา Gamer เนี่ยสามารถสร้างจินตนาการของตัวเองในเมือง Grandora ได้อย่างง่ายดายซึ่งก็จะถูกออกแบบให้ง่ายต่อการใช้งาน โดยมีกลุ่มเป้าหมายครอบคลุมตั้งแต่น้องๆอายุ 7 ปี อีกทั้ง Grandora เนี่ยนะคะก็ยังจะใช้สร้าง community เพื่อที่จะให้เกิดการแชร์ประสบการณ์ของ user อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ user นั้นเพลิดเพลินไปกับอีเวนต์แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่ YGG นั้นจะ launch ออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะก็เพื่อที่จะสร้างให้ Ecosystem ของ social game platform อย่าง Grandora นั้นเติบโตอย่างแข็งแกร่งนั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะ YGG ก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะเติบโตสู่ธุรกิจต้นน้ำในธุรกิจ Visual Effect หรือว่า VFX รวมไปถึง แอนิเมชัน ในการขยายฐานลูกค้าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ โดยเป็นการร่วมผลิตกับผู้ผลิตรายใหญ่ในต่างประเทศนะคะ เพื่อใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และขยายฐานรายได้ในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับบริษัทอย่างยั่งยืน มากไปกว่านั้นนะคะ การมุ่งมั่นพัฒนา IP ใหม่ๆ เพื่อที่จะ monetize รายได้ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของบริษัทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเกมใหม่นะคะที่จะเปิดตัวในปี 2023 อีก 2-3 เกม รวมไปถึงการเป็นเจ้าของ IP แล้วก็ตัวแอนิเมชันต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะถือเป็นอีกหนึ่งก้าวใหญ่ของ YGG ในการก้าวเข้ามาสู่ Entertainment ในรูปแบบ B2C กันมากยิ่งขึ้น ผลการดำเนินงานของ YGG ในช่วงปี 2562 นั้นนะคะมีรายได้อยู่ที่ 197 ล้านบาท กำไร 49 ล้านบาท 2563 รายได้ 228 ล้านบาท กำไร 57 ล้านบาท ปี 2564 รายได้ 288 ล้านบาท กำไร 112 ล้านบาท โดยจะเห็นนะคะว่า YGG นั้นมีรายได้เติบโตเฉลี่ย 21% ต่อปี และมีกำไรเติบโตเฉลี่ย 52% ต่อปี แต่หากมาดูที่สัดส่วนรายได้ 6 เดือนของปี 2565 นั้น บริษัทมีรายได้อยู่ที่ 175 ล้านบาท โดยมีสัดส่วนจากโฆษณาและภาพยนตร์อยู่ที่ 48.49% ภาพยนตร์แอนิเมชัน 32.22% เกม 18.82% และอื่นๆ อีก 0.47%
โดยบริษัทได้นำประสบการณ์จากการพัฒนาเกมมา diversify สู่การเป็นเกม Publisher โดยการร่วมลงทุนกับบริษัท Master Ad จำกัดมหาชน ในกลุ่มบริษัท BTS ก่อตั้งบริษัท MYGG จำกัดขึ้น เพื่อต่อยอดธุรกิจจากนักพัฒนาเกม มาสู่การเป็นผู้ sourcing เกมจากทั่วทุกมุมโลก โดยคาดว่าจะเปิดตัวเกมใหม่ๆจำนวน 5-7 เกมภายใน 2 ปีจากนี้ จากผลงานคุณภาพและประสบการณ์อันยาวนานทำให้บริษัทได้รับรางวัลในระดับประเทศมากมาย เช่น The 2015 and 2021 Prime Minister Export Award Best Service Enterprise Award BIDC Awards Thailand Game Awards ซึ่งถือเป็นรางวัลเกียรติยศสำหรับบริษัทที่ให้บริการอันเป็นเลิศแก่ลูกค้าระดับนานาชาติ และเป็นรางวัลที่ช่วยผลักดันให้บริษัทสร้างสรรค์ผลงานดีๆ และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศต่อไป
ซึ่งก็สะท้อนนะคะให้เห็นถึงบริการอันเป็นเลิศให้แก่ลูกค้าระดับนานาชาติ ที่สำคัญนะคะก็ยังเป็นแรงผลักดันที่ดีให้บริษัทนั้นมุ่งสร้างสรรค์ผลงานที่ดีเพื่อให้เป็นชื่อเสียงแก่ประเทศไทยต่อไปด้วย นอกจากนี้บริษัทก็ยังอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผลงานคุณภาพที่ได้รับรางวัลระดับโลกจากหลากหลายเวทีนะคะว่าจะเป็น The Cannes Lions Award New York Festival Spike Asia ทั้งนี้นะคะแม้จะเห็นว่าในช่วงภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้หลากหลายธุรกิจนั้นอยู่ในช่วงเวลาแห่งความท้าทายแล้วก็ยากลำบากนะคะแต่ YGG เองกลับเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมบันเทิงนะคะที่สามารถสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดดได้อย่างต่อเนื่องซึ่งสาเหตุนั้นก็มาจากหลากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีความต้องการจะเสพความบันเทิงอย่างการเล่นเกมกันมากขึ้นประกอบกับศักยภาพและประสบการณ์ของทีมงานที่สร้างสรรค์ผลงานที่น่าประทับใจออกมาอย่างต่อเนื่องซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ยืนยันได้นะคะจากรางวัลที่ได้รับมามากมายรวมไปถึงการร่วมมือจากพันธมิตรที่แข็งแกร่งทำให้บริษัทนั้นได้มีโอกาสส่งมอบงานที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นซึ่งหลังจากนี้นะคะทาง YGG ก็บอกว่าจะมุ่งเน้นในการพัฒนาฝีมือแล้วก็พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ค่ะเพื่อที่จะพัฒนาชิ้นงานใหม่ๆออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องซึ่งเราก็คงต้องมาลุ้นกันต่อนะคะว่าผลงานชิ้นต่อไปของ YGG นั้นจะเป็นอะไร